สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนทิวลิป สีเบเยอร์ชิลไดมอนด์ ฟิล์มกรองแสงไฮคูล รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงคลิปพาหน้าครับวันนี้ต้องมายืนอยู่ที่สถานีรถไฟกันตังอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับท่านผู้ชมครับและที่มาไกลแบบนี้ครับเพราะว่ามีจดหมายมาเหมือนเคยจากคุณพี่สำราญนะฮะเขาสามารถแยกลิ้นไก่ที่อยู่ในลำคอให้เป็นสองแฉกได้ครับท่านผู้ชมครับอ้าวไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ยังไงนะครับปกติลิ้นไก่ที่เราเห็นทั่วๆไปชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะมีอยู่แค่อันเดียวนะฮะจะทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปตามหาคุณสำราญพร้อมกับต้องเลยดีกว่าครับผมไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้คุณสำราญนะอยู่ข้างๆต้องแล้วครับผมสวัสดีครับคุณสำราญครับสวัสดีครับบอกว่า สามารถแยกลิ้นไก่ให้เป็นสองแฉกได้นะครับ
ครับผมมันแยกได้ครับมันสามารถแยกได้โดยมีอุปกรณ์ครับ
คือต้องใช้ไม้จิ้มฟัน
ครับ
แล้วจะทำลิ้นไก่ให้กลายเป็นสองแฉกได้
ก็คือมันสองแฉกอยู่แล้วแต่ว่าแยกให้กว้างออกนะครับ
ดูเลยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
อ่ะขอดูนะ
ครับผม
มา อ่ะฮะดูแค่นี้จริงๆมันก็เห็นเป็นสองแฉกแล้วนะไม้จิ้มฟันนี่ใช้ตอนไหนพี่
ตอนไอแยกออกกว้าง
ถ้าใช้ไม้จิ้มฟันแล้วมันจะแยกกว้างกว่านี้เหรอ
ครับผม
อ้าวจัดมา อ๋อเขี่ยอย่างนี้ เขี่ยอย่างนี้เอ๊ะหวาดเสียวอ่ะฮะโอเคครับมันเป็นสองแฉกอยู่แล้วนะฮะแต่เหมือนเขี่ยให้มันแยกออกที่มันติดกันนะพี่นะเป็นความพิเศษทางร่างกายอย่างหนึ่งที่ผมทำไม่ได้นะแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะพี่ที่มีอะไรแบบนี้มาแปลกๆมาโชว์ให้เราดูครับผมต้องมีของมอบให้ครับนี่เกมมาหน้าครับรับไปเลยครับอ่าครับและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับใครที่มีอะไรแปลกๆแบบนี้นะฮะคืออย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นความสามารถพิเศษใดๆหรือความพิเศษทางร่างกายอะไรก็ได้ที่คิดว่าแปลกเขียนมาหาผมครับที่รายการเกมพันหน้าตู้ปนเจ็ดสิบเอ็ดหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สามครับหรือจะส่งมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kiktik ดอท เน็ต ครับผมต้องไปหาทั่วประเทศจริงๆนะฮะขนาดลิ้นไก่สองแฉกกันตังเรายังมาครับท่านผู้ชมครับนะฮะและสำหรับวันนี้ต้องและพี่สำราญลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
พบแก๊งแมวเหนือต่อเลยครับคุณแดนนี่คุณกอบโชค เมื่อสักครู่นี้ใช้พลังแล้วตีนี่
ก็เริ่มมีคนท้าแชมป์เข้ามาแล้วไงแชมป์เก่าๆอะไรอย่างนี้ของเราใช่ไหม
นึกว่าเขาไม่เหนื่อยนะ
เหนื่อยมากโอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยมาก
โอ้หอบทุกคนอ้าววันนี้คุณว่าไงคุณแดนนี่คุณกอบโชค
ช่วงนี้อากาศร้อนไม่ค่อยได้ออกเลยครับพี่ก็เลยคัดกันที่ออฟฟิศ
โทรศัพท์โทรศัพท์ครับ
โอเค
ก็มีคุณต้อมเขาเคยมาออกรายการเราแล้วครับ
ครับ
อ๋อ
เป็นพ่อลูกที่เขามามาเต้นเบรกแดนซ์
อ๋อ
ปีแล้วปีแล้ว
ลูกเขายังเล็กๆอยู่เลย
ใช่ใช่
ตอนนั้น
ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เลย
พ่อเต้นเก่งมากแล้วลูกก็ลูกก็พ่อสอนลูกเต้นมาโชว์ในรายการ
ครับ
ผมก็บอกอุ้ยจะมาทำไมอีก
เออแล้วจะมาใหม่อีกอ่ะ
มีอะไรใหม่ๆ
มีโชว์ใหม่ๆมาไหม
ผมก็เลยบอกงั้นแดนนี่คุยไปแล้วกัน
อ่ะเป็นไงบ้างแดนนี่เขาว่าไง
โชว์วันนี้ที่จะเอามาใหม่เนี่ยพัฒนากว่าครั้งเก่าอีก
อ๋อ
มีการเอาอุปกรณ์เทคนิคหลอดไฟ แอล อี ดี มีการใช้ระบบแสงสีเสียง
อ๋อเหรอ
เข้ามาผสมผสานแต่ไม่ให้ลูกเต้นแล้ว
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ว่าออกมาแล้วเป็นมีเครื่องเสียงลำโพง เหมือนประกวดรถไม่ได้
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีมีแดนเซอร์เต้นข้างบน
ชอบแดนเซอร์เต้นไหม
ชอบดูพี่ชอบดู
เครื่องเสียงไม่ดู
เครื่องเสียงไม่ดูพี่ดูแต่แดนเซอร์
เขาบอกว่าเขามีชุดไฟชุดใหญ่แต่ลูกเขาไม่เต้นแล้วนะลูกเขาไปอยู่ระบบเทคนิคงานนี้
อ๋อเหรอแต่พ่อเต้นเต้นเต้นเองเลย
พ่อเต้นคนเดียวลูกไปอยู่ technician เดี๋ยวคุยกับพ่อเขาหน่อยแล้วกัน
ได้ได้ได้
คุณสุทธนาเพิ่มตระกูลคุณต้อมครับ
เชิญครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นแดนเซอร์อาชีพนะเขาเต้นมากันหลายศิลปินด้วยกัน
ครับ
นะครับก็มีสุรพล
เก่าไป
เก่าไปเหรอเก่าไปใครนะใครนะเต้น ทัศน์นันตะกัวทุ่งทัศน์นันตะกัวทุ่งเอ้ยแต่นี้ใส่เสื้อเจเจตลินนะ
ก็ตอนนี้ไปร่วมงานกับเขา
ตอนนี้เป็นเต้นกับเจเจตลินอันนี้เป็นคนร้องเจเจตลินเต้น
เขาเป็นคนเต้นให้เจ
เต้นให้เจเจตลินใช่ไหมล่ะแล้วลูกอ่ะลูกเห็นบอกลูกเป็นไงแล้วตอนนี้
วันนี้ลูกโตแล้วครับตอนนี้มานั่งกดรีโมท
เอากดรีโมทคืออะไรกดรีโมท
มันเป็นชุด แอล อี ดี มันต้องใช้รีโมทบังคับครับ
ชุด แอล อี ดี ของคุณเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคือคุณแม้ชุดเต้นของคุณเนี่ยไปได้ไปได้แรงบันดาลใจหรืออะไรมาจากไหนคุณตั้ม
อ๋อจากหนังเรื่อง Step Up สาม
Step Up
อ๋อมัน
อ๋อไอ้ทีเต้นมันปุ๊บพอสุดท้ายปุ๊บมีไฟปั๊บแล้วก็ไอ้นั่นพวกนั้นแปลงร่างประกอบกันสู้กับสัตว์ประหลาด
มดแดงแล้วพี่
คนละเรื่องแล้ว
ประหลาดมาจากไหน
มนุษย์ไฟฟ้าไงมนุษย์ไฟฟ้าห้าสีเลย
ไปดูม้วนไหนมาวะ
แต่บ้านเราบ้านเราไฟฟ้าหมายถึงสายไฟยังยังยังไม่พร้อมเหมือนบ้านเขาสายไฟก็ได้ได้
ของของเขาของเขาทั้งตัวเลย
จะมีเป็นแผงครับ
เป็นแผง
หมายถึงกระทืบทีหนึ่งก็จะไล่ขึ้นมาหมดเลย
อะไรไงคือของเรากระทืบแล้ววืบขึ้น
ไม่ครับของผมจะเป็นใช้รีโมทบังคับ
บังคับ
ผมบังคับให้เปลี่ยนสีครับ
ไม่เราบังคับเองป่ะ
ไม่ครับให้ลูกบังคับ
อ๋อลูก
ลูกอยู่นอกลูกอยู่นอกโชว์ที่คุณว่าเนี่ยไอชุดเต้นที่แบบเป็นไฟไฟอะไรเงี้ยไปโชว์ที่ไหนมามาก่อนหรือยัง
ครับ ก็มีที่ผับฮะแต่รายการยังไม่เคยออก
อ๋อตามผับคือเต้นไอโชว์ชุดเนี้ยเต้นอยู่ในผับที่แบบเราทำงานอยู่ด้วยว่างั้นเถอะแล้วแบบแล้วแบบความยากมันอยู่ตรงไหนไออันเต้นไฟไฟเนี่ย
คือความยากอยู่ที่ชุดและเรื่องเต้นนี่เราเราได้อยู่แล้ว
อ่าโอเค
ชุดนี่คือคือมันจะต้องใช้ใช้ช่างช่วย
เออ
คนที่เป็นไฟฟ้า
ลงทุนเมื่อไหร่ชุด
แล้วไอ้ไฟเวลาเราต่อไฟเราเราต้องให้เป็นช่างไฟฟ้ามา
ให้ให้ช่างไฟฟ้าช่วย
เออโอเคโอเคเดี๋ยววันนี้มาโชว์ให้พวกเราดูว่างั้นเถอะนะโชว์แบบเต้นบนรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะมีสิ่งของที่อยากได้ไหมคุณ
ก็อยากจะได้เป็นอ่าเป็นเป็นชุดไฟฟ้าชุดชุดชุด
เหมือนคำว่า
แอล อี ดี ครับ
แอล อี ดี เนี่ย
ครับผม
อ๋อมันมันมันแพงใช่ไหม
เพราะว่าเต้นคนเดียวแล้วมันมันมันจะนั่นไปถ้าเต้นเยอะๆเนี่ยมันจะสวย
มันจะสวย
มันจะสวยใช่มันมันจะเป็นทีม
มันจะแยกแยกลายได้
ที่เขาว่าใช่ไหมเออโอเคโอเคไอชุดที่ว่านี่ไฟฟ้ากับรีโมทด้วยไหม
รีโมทด้วย
อ๋อใช้รีโมทด้วยอ่ะโอเคครับสิ่งของที่เขาขอนะฮะเป็นชุดไฟ แอล อี ดี ครับพร้อมรีโมทครับเชิญครับ
อันนี้เปิดมาเลย
ไม่รู้ว่าตกแก๊ส
อ่า
อ๋อไอ้ม้วนๆเนี่ยไอ้ไอ้เส้นเส้นเนี่ย
อ่า
อ๋อไอ้เส้นเส้นนี่ไงหมดนี้หมื่นหนึ่งอ่ะโอ้โอเค
ไม่ใช่ถูกแล้วเนี่ย
ได้เกินกว่า เจ็ดสิบ คะแนนถึงจะได้ไป
ครับ
ถ้าได้ไม่ถึงนะฮะ
เตรียมไว้แล้วครับ
เตรียมของไว้ให้เลยครับ
อ่า
เอา
ไฟ ไฟ LED ครับ พร้อมรีโมทอันนี้เรียบร้อยเลยฮะ อันนี้แบบประหยัดครับ แล้วว่างด้วยนะที่สำคัญ
อันนี้ไปติดติดหน้าแท็กซี่ได้เลย
หน้าแท็กซี่ได้เลย
และและอีตัวนี้กระพริบด้วยนะ
กระพริบด้วย
อ่าโอเค ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะ ให้ได้เกินกว่า เจ็ดสิบ คะแนนนะคุณติ๊กก็มีของมอบให้นะ
ครับ
นอกนอกจากไฟ LED แล้วไม่เป็นไรนะฮะ แป้งวันเดอร์มอบให้อีก สามพัน บาทด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องไปเตรียมชุดอ่าโอเคเชิญไปเลยเตรียมชุดอ่ะเก็บของก่อน
อ่า
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าความสามารถเขาขนาดไหนนะฮะ อย่างที่บอกเขาต้องได้เกินกว่า เจ็ดสิบ คะแนน เขามาโชว์วันนี้ ของที่เขาขอมูลค่าประมาณ หมื่น บาท
ครับ
ครบเลยนะฮะต้อมมนุษย์ไฟฟ้า
I'm holding on your rope, got me ten feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around and say.
ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดี โอ้สีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มาตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทูลหัวขายตัวมัวชายในบ้าน โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สีไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำตามกามา ที่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า ผิดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกปิดแอร์
เออโอเคนะครับก็เป็นโชว์ที่ถือว่าแปลกหูแปลกตานะ
โอ้โหจิต ถือว่า create เลยนะเนี่ย
อ่าใช้ได้เลยนะฮะแม่ไฟมันกระพริบกระพริบไปเลยนะ
ครับใช้ได้เลยครับ แหมอยู่กลางคืนนี่ปั๊บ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 แหม
โอ้โอเค
เข้ากับจังหวะเต้นด้วย
แปลกดีแปลกดี
ครับครับ
นะสิ่งของที่ขอมานะครับเป็นชุดไฟ แอล อี ดี ก็คงไปแต่งตกแต่งชุดแบบนี้ได้ได้อีกสักชุดนะฮะมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทได้ไม่ได้อยู่ที่พวกเรานะครับเชิญลงคะแนนครับเชิญ
เดี๋ยวครับ
ถ้าเกิดว่าเต้นอย่างเดียวคงจะไม่เด่นถ้าเกิดว่ามีการเอาไฟ แอล อี ดี เนี่ยมาดัดแปลงด้วยนะฮะ ตกลงว่าให้ครับ
แม่มาสะดุดลงได้ด้วยการเป็น เป็นลูกทุ่ง แต่พอเขาต่อจากนั้นไปเนี่ยมันก็สามารถโชว์ความสามารถพร้อมกับชุดเขาให้มันเข้ากันได้ เกือบไปแล้วเกือบไม่ให้ให้ค่ะ
ไอ้อย่างอื่นไม่รู้แต่ว่าเอาเอาหุ่งมาทำในเพลงของลูกทุ่งของอาเย็นยนต์นะเขาทำได้กลมกลืนกันมาก ผมให้ครับ
จริงๆ การเต้นเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะคะ แล้วมาเต้นกับ แอล อี ดี แล้วมีคนควบคุมด้วยเนี่ยเขาทำได้แบบ smooth มากค่ะ ไปให้ค่ะ
ชอบไอเดียที่เขา create มาคือมีไฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบความคิดสร้างสรรค์ดีให้ค่ะ
ยังติอยู่นิดนึงว่ามันไม่อลังการเอ้ยมันแค่มันไม่สนุกอะครับมันไม่คิดคิดไว้มันน่าจะเต้นให้มันสนุกแล้วมันกว่านี้อันนี้มัน drop ไปหน่อยเขาจะไม่ให้ครับ
ให้ครับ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 พี่เต้นเจ๋งดีครับ
ให้ค่ะเพราะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะให้ค่ะเพราะการแสดงพี่เขาสุดยอดมากเลยค่ะไม่ให้ค่ะอยากให้พี่เขาโชว์มากกว่านี้ค่ะ
คณะกรรมการของเรานะครับลงคะแนนกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ชุดดำๆยืนอยู่ข้างๆคุณต้อม
ใครฮะ
ก็คือลูกชายที่เคยมา
มาเต้น
เคยตัวเล็ก
เบรกแดนตัวจิ๋วเดียว ตัวเป็นหนุ่มเลยตอนนั้นมาอายุเท่าไหร่
สิบเอ็ดขวบครับ
สิบเอ็ดตอนนี้
สิบสามครับ
สิบสามสองปีเท่านั้นเองตอนนั้นสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับ
อ๋อตัวประมาณนี้
แป๊บเดียวสูงเยอะเลย
ดูดิโอ้กลายเป็นหนุ่มเลยนะฮะ
เป็นหนุ่มแล้ว
นะฮะตรงนี้คะแนนที่มีคะแนนเต็มมีอยู่ร้อย
คะแนน
ถ้าได้เกินเจ็ดสิบได้แล้วและคะแนนที่คุณตั้มและน้องเต้นทำได้คือ
ครับ
แปดสิบแปดคะแนนครับ
พอได้พอได้ก็ไฟมาเลยโชคดีจริงๆเลยได้ไปเลย
ใช่ เอาได้ตรงนี้ ไฟ LED นะวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับมาร่วมรายการกับเราคุณตั้มสุธนาเพิ่มตระกูลแล้วก็น้องเต้นด้วยนะครับขอบคุณครับ เอาไปประกอบได้อีกชุดหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
แต่ผมว่านี่เขามีความคิดสร้างสรรค์ดีนะเวลาเต้นมีไฟแต่ว่าถ้ามากันสักห้าหกคนนี่แหมมันก็ระยีระยับระยับไปเรื่อยนะ
ใช่ใช่ก็ดี
ครับ
ก็ถือว่าของที่ขอมามูลค่าเหมาะสมกับความสามารถที่มาโชว์ในวันนี้ว่าอย่างนั้น
ครับครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับดาราทั้งหกท่านของเราวันนี้นะฮะ น้องปายสีตางนะครับคุณจินจยินตายนะฮะน้องโอรุ่งนวีพี่อนนาชนชื่นนะครับคุณท็อปดารณีนุชและคุณไทยเอกพันธ์ครับขอบพระคุณครับ น้องๆวันนี้นะครับจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิริยาลัยนครสวรรค์ครับขอบพระคุณครับ สัปดาห์หน้า
ครับ
สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับเวลาของเรากลายเป็น สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าก่อนเที่ยงนั่นเอง
ครับผม
นะพบใหม่สัปดาห์หน้าครับ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ